สวัสดีครับ สวัสดีวันเข้าพรรษานะครับ มาพบกับช่องกับลุงพลคนเวียงจันทร์นะครับ วันนี้จะพาทุกคนมาดูหน่อไม้บงหวานสายน้ำผึ้งนะครับ โอ้โห เป็นเยอะมากนะครับ สุมนี้นะครับ เป็นกี่หน่อครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 โอ้โห เยอะมากครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ ตัวนี้ก็เยอะมาก หักไปแล้วนะครับ หักไปทานแล้ว เยอะอยู่ครับ ไปทานแล้วเยอะนะครับ นี่ก็จะจ่งเป็นลำ ไม่ทันได้ตัดออกแซมออกนะครับ แต่มันเป็นเยอะมาก โอ้โห นี่ครับ สุมนี้ก็เยอะครับ มีอยู่ประมาณ 4-5 สุมนะครับ สุมนี้ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ก็เริ่มแตกออกนะครับ สุมนี้ก็จัดการเอาไปทานแล้ว สุมนั้น นี่ก็มีสุมนี้ แล้วก็สุมนั้นนะครับ สุมนั้นยังไม่เป็นสักเท่าไหร่ เพราะมันจื้นนะครับ มันจื้น มันอยู่ที่จื้น อันนี้หน่อเลี้ยงน้องนะครับ ไม่เป็น เป็นสวนย่อมๆนะครับ สวนย่อมขนาดเล็ก ปลูกขมิ้น ปลูกมะม่วง มะม่วง ต้นชมพู่ กล้วยนะครับ ประมาณ 7-8 เมตรคูณ 5 เมตรครับ แล้วก็มีตูบเล็กตูบน้อยนะครับ ตูบน้อย ต้นมหัศจรรย์ โอ้โห เยอะมากครับ ครับ สายน้ำผึ้งล้วนๆ อันนี้สับไปแล้ว ตัวนี้ก็สับไปแล้ว เดี๋ยวจะสับเอาไปทานที่บ้านนะครับ หน่อนั้น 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 หน่อนี้น่าจะเป็นหน่อในดินครับ แต่พวกนี้มันไม่ค่อยเหมือนหน่อไม้บงหวานเป็นพื้นบ้านนะครับ ไม่แน่ใจว่าบ้านเพื่อนๆเป็นเหมือนกันหรือเปล่า ที่บ้านของลุงพลสมัยก่อนปลูกมันจะเป็นแบบ หน่อประมาณนี้นะครับ ที่มันสูงๆ มานะครับ แล้วก็มีหน่อในดินที่เป็นขาวๆ นะครับ หอมหวานมาก เป็นหน่อในดินที่ขาวๆ มันจะป่งแค่ยอดมาเล็กนึง เป็นขาวๆ เหลืองๆ เราจะขุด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 ลงนะครับ ขุดลงจนได้หน่อในดิน แล้วก็เอามาทานสดก็อร่อย แต่ตัวนี้ทานสดไม่ค่อยอร่อยนะครับ มันเป็นแบบ ไม่แน่ใจว่ามันเป็นคาวๆ ขิวๆ นะครับ สำหรับลุงพลเอง แต่ไม่แน่ใจว่าคนอื่นเป็นด้วยหรือเปล่า เพราะว่ามันเป็นพันธุ์ที่แบบพันธุ์ใหม่ที่เขาปลูกกันต่อๆ มา ถ้าเป็นพันธุ์เก่าสมัยก่อนนะ ที่เราปลูกมันขึ้นมาเองนะครับ มันขึ้นมาเองตามหลังบ้านตามอะไรเนี่ย มันค่อนข้างที่จะอร่อยกว่านี้นะครับ ไม่แน่ใจว่ามันขยายพันธุ์ไปแล้วมันจะเป็นอะไรบ้างไม่รู้นะครับ แต่ก็อร่อยนะครับ อร่อยหอม อร่อย โอเคนะครับ วันนี้ก็พอแค่นี้นะครับ คนที่มีประสบการณ์ก็ลองคอมเมนต์ฝากกันมานะครับว่าเป็นอะไรอย่างไร มันอร่อยไหม ที่ไหนเขาปลูก แล้วก็มีวิธีในการรักษาบำรุงอย่างไรให้ได้กินตลอดปีนะครับ โอเคนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ